บรรยากาศบนดอยนะครับ ยังหนาวอยู่นะครับลมแรงมากนะตอนนี้ 10 โมงแล้วนะครับ ยังหนาวอยู่นะครับ ถนนก็จะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศยังหนาวอยู่นะครับอันนี้ไปจุดชมวิว เราขึ้นไปดูเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะมีหมู่บ้านอยู่นู่นแห่งหนึ่งนะครับ มีหมู่บ้านอยู่นู่นแห่งหนึ่งนะครับ บรรยากาศยังหนาวอยู่นะครับแต่